พี่นะคะจรีพรจารุกรสกุลนะคะหรือเรียกพี่ว่าพี่จูนก็ได้นะคะพี่เป็นศิษย์เก่ามหิดลรุ่นที่ เก้าสิบห้า นะคะคณะสาธารณสุขศาสตร์มหิดลนะคะถ้าเป็นคณะสาธารณสุขก็รุ่นที่ สามสิบห้า พี่เข้ามหาลัยก็ปี สองห้าสองเจ็ดนะคะณปีนี้ก็น่าจะเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะ สามสิบเก้า ปีละเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ ตอนนี้พี่เป็นประธานกรรมการบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะคะแล้วก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Group ด้วยนะคะ ดับเบิลยู เอช เอ Group ประกอบด้วยกลุ่มธุรกิจหลักๆ สี่ ธุรกิจนะคะคือโลจิสติกส์นิคมอุตสาหกรรม สาธารณูปโภคพลังงาน แล้วก็ดิจิทัลนะคะบริษัทเราจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ด้วยนะคะอยู่ในเซ็ตร้อยนะคะก็มูลค่า Market Cap รวมกันทั้งหมดก็มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านแล้วค่ะ จริงๆต้องเรียนว่าพี่เป็นศาลายารุ่นที่สามนะคะคือน้องๆทราบใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ย ไม่โดยจะมีการเรียนอยู่หลายที่ใช่ไหมคะตอนที่พี่สมัยพี่เนี่ยปีปีปีที่หนึ่งเนี่ยต้องมาเรียนที่ศาลายานะคะตอนนั้นน่ะเป็นศาลายาเป็นรุ่นที่สามของศาลายานะคะตึกก็ยังมีแค่ไม่กี่ตึกเองนะคะไม่ได้ไม่ได้เหมือนเหมือนสมัยนี้ค่ะมีความสะดวกสบายมากเลยนะคะแต่นั่นคือความ เรามาอยู่เรามีความสุขมากความผูกพันกับสถานที่มากๆเลยมันเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตนักศึกษาปีที่หนึ่งขณะเดียวกันเราได้สัมผัสกับเพื่อนเราได้เล่นเราได้เล่นกีฬาเราได้มีกิจกรรมอะไรต่างๆตรงนี้มากมายเป็นความผูกพันแล้วพอเรากลับมาณตรงนี้ศาลายาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยแต่มันก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะนะมันเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะขณะเดียวกันปีสองพี่ก็ได้ไปเรียนที่คณะวิทย์นะคะคณะวิทย์ที่ทางด้านตัวข้างๆโรงพยาบาลรามานะคะพอปีสามปีสี่ได้กลับเข้าคณะที่คณะสาธารณสุขนะคะก็ทำให้เราเห็นภาพต่างๆมากมายความผูกพันมีมากเกินกว่าที่จะบรรยายได้เลยนะคะ ต้องเรียนว่าความที่เราเรียนทางด้านตัวคณะสาธารณสุขเนี่ยโดยเฉพาะพื้นฐานนี่คือเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะตอนนี้เรียนคณะสาธารณสุขเองมันก็จะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะพี่เรียนทางด้านตรงด้านภาคอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนี่คือเรื่อง safety เรื่องสุขภาพเรื่องคนเป็นหลักเลยที่เราต้องเป็นการ protect คนจากการทำงานขึ้นมาใช่ไหมคะทำให้เป็นการปลูกฝังจิตใต้สำนึกของเราเลยเรียกว่าเป็นเป็นทางด้าน ดี เอ็น เอ เข้าไปเลยค่ะเรื่องทางด้านจะมองยังไงทำให้คนทำงานได้อย่างยั่งยืนนี่คือเรื่องคนนะสิ่งแวดล้อมจะทำไงให้เกิดการทางด้านตัว production หรือโรงงานต่างๆเนี่ยไม่เกิดการก็เรียกว่าก่อให้เกิดมลภาวะทำยังไงเราจะเอาน้ำกลับมารีไซเคิลได้นะคะทำยังไงที่เราบอกว่าโอเคนะคะอากาศที่มันเกิดขึ้นต้องไม่ทำลายเรื่อง pollution เรื่องสังคมเรื่องรอบๆตัวซึ่งอันนี้คือเมื่อเกือบสี่สิบปีที่แล้วมันคือพื้นฐานที่เราพูดกันถึงทุกวันนี้แหละคือเรื่องการพัฒนายั่งยืนนะคะจริงๆทางด้านตัวคณะสาธารณสุขของเรามีพร้อมทุกอย่างแล้วในนั้นเลยค่ะ เกือบสี่สิบปีที่ผ่านไปย้อนกลับมามองมหิดลนะคะมีความเจริญเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเป็นมหาลัยชั้นนำของโลกเลยนะคะอันนี้คือความภาคภูมิใจของศิษย์เก่าของมหิดลนะคะจริงๆแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้บริหารท่านคณาจารย์ท่านอธิการบดีท่านนายกทุกท่านเลยนะคะที่พัฒนาขนาดนี้ได้นะคะ ความคาดหวังต่อไปคือเรามองภาพแต่ว่าทำยังไงมหาลัยมหิดลนะคะซึ่งจริงๆแล้วมหาลัยมีอะไรที่มันมากมายกว่าที่เราเห็นเยอะแยะมากมายนะคะมีความมีผลกระทบต่อสังคมมากๆอยู่แล้วนะคะขอพวกเรารวมเป็นหนึ่งนะคะนำพาไม่ใช่แค่มหาลัยมหิดลนำพาประเทศไทยประเทศชาติให้ก้าวสู่ระดับต้นๆของโลกนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้ามองว่าจากที่ทำงานมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสิ่งที่เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไร หนึ่ง ก้าวล้ำค่ะความคิดเราต้องก้าวล้ำล่วงหน้าเสมอมานะคะสองเรามีความตั้งใจในการเรียนรู้นะคะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะคะอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะเพราะว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีนะคะที่สามนะคะอย่าลืมที่หยุดการพัฒนาตัวเองนะคะถ้าหยุดพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่ก็แปลว่าเราอนาคตเราอาจจะไม่ได้ความสำเร็จในอดีตไม่ได้บอกว่าเป็นความสำเร็จในอนาคตขอพัฒนาตัวเองตลอดเวลาก็อันที่สี่จะบอกก็คือว่าขอให้มีความตั้งใจ เมื่อไรที่เริ่มลงมือทำแล้วคิดแล้วลงมือทำแล้วนะคะไปให้เต็มที่เลยนะคะมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ยิ่งดีค่ะ โลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะมากเลยนะคะน้องๆที่จะจบไปนะคะน้องจะเห็นภาพเลยว่าสิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่ต้องไปเจออาจจะไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่เรียนมามันคือพื้นฐานของการที่เราจะนำไปใช้ชีวิตจริงในอนาคตนะคะศึกษาให้ดีนะคะโลกปัจจุบันโดยเฉพาะทางด้านตัวเทคโนโลยีเรื่องเมกะเทรนด์ต่างๆนะคะซึ่งน้องต้องมีการ upskill ความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะความรู้ที่อาจารย์สอนมาในมหาวิทยาลัยนี่คือเป็นบ่อเกิดของพลังในการที่ให้น้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะอย่าลืมนะคะที่จะต้องอัปเกรดความรู้ตัวเองตลอดเวลาแล้วเมื่อไปเจออะไรข้างนอกนะคะขอให้ให้ตระหนักเอาไว้ว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องเผชิญอย่าท้อถอยนะคะเราต้องสู้ต่อไปแล้วก็เรียนรู้ที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ต้องเรียนว่าถึงปัจจุบันถามว่าเรามีอะไรที่เราภูมิใจมีความภูมิใจมากมายในหลายๆเรื่องนะคะเพราะแต่ละครั้งช่วงชีวิตเนี่ยเราก็จะมีการสร้างอะไรไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะสิ่งแรกความภูมิใจแรกอาจจะเป็นอาจจะเป็นการสร้างอาณาจักรของตัวเองก็ได้นะคะแต่การสร้างอาณาจักรไม่ใช่บอกเป็นการสร้างเพื่อให้เรามีฐานะที่ดีไม่ใช่การสร้างอาณาจักรของ ดับเบิลยู เอช เอ Group ของเราที่เราสร้างมาเรามองภาพว่าเราสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแค่ไหนเราสร้างผลผลกระทบในทางบวกนะคะต่อชุมชนมากมายแค่ไหนนะคะ ในความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดได้ถูกนำมาใช้ในการประกอบชีวิตประกอบวิชาชีพจนถึงทุกวันนี้นะคะ ดับเบิลยู เอช เอ Group เองเนี่ยมีพนักงานในนิคมอุตสาหกรรมของเราหรือพนักงานในกลุ่มโลจิสติกส์มากกว่า สองแสน คนนะคะ แปลว่าอะไรคะแปลว่าเราสามารถสร้างสรรค์ครอบครัวให้คุณมากกว่า สองแสน ครอบครัวขณะเดียวกันเรามีชาวบ้านรอบๆนิคมอุตสาหกรรมเรามากกว่า สองแสน ครอบครัวที่เราได้เข้าไปดูแลในส่วนต่างๆขึ้นมานั่นคือผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างนะคะขณะเดียวกันเราเองก็มีการสร้างมีส่วนสร้างในการดึงเขาเรียกเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาสร้างเศรษฐกิจในเมืองไทยนั่นคือความภาคภูมิใจในการเราสร้างกลุ่มธุรกิจ แต่ในความภาคภูมิใจในต่อต่อไปคือเรากำลังมองภาพว่าในฐานะตัวเองมาถึงอายุขนาดนี้แล้ว ปีนี้ก็ ห้าสิบหก แล้วนะคะกำลังมองภาพว่าเราจะสามารถสร้าง Impact ให้กับสังคม ให้กับน้องๆรุ่นใหม่ยังไงต่อไปได้ Impact ในทางบวกนะคะทำไงให้น้องๆรุ่นต่อไปมีความคิด มีความก้าวหน้า มีความคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมและก็คนอื่น ไม่ใช่คิดเพื่อตัวเองนะคะ พี่ฝากเอาไว้อยู่ สี่ ข้อนะคะ สิ่งแรกนะคะ think think big นะคะคิดเรื่องใหญ่นะคะ อย่าไปคิดแต่เรื่องเล็ก ๆ ขึ้นมา สอง think positive มองในภาพบวกเสมอนะคะ เพราะในการการเกิดเหตุการณ์ในแต่ละเรื่องมันมีทั้งบวกทั้งลบ หัดคิดในภาพ positive จะเห็นโอกาสในอนาคตตลอดเวลานะคะ สาม ค่ะ think for the future นะคะ ให้คิดว่าอนาคตมันมีเรื่องอะไรรออยู่นะคะโลกอนาคตจะเปลี่ยนเป็นยังไง คิดถึงแต่อนาคตข้างหน้านะคะ อย่ายึดติดกับอดีตนะคะ แล้วก็อันที่สี่นะคะ think ไม่ใช่แค่ think นะคะอันนี้ขอนะคะ ขออย่า think just only for yourself อย่าคิดเมื่อไรที่พวกคุณประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งแล้ว อย่าคิดถึงแค่ตัวเองนะคะ ขอให้คิดถึงคนรอบข้าง สิ่งคนอื่นๆที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถัดไปก็ขอให้ think ถึงประเทศชาตินะคะ นี่คือสิ่งที่ขอฝากเอาไว้ค่ะ